ฉันกำลังวางแผนทำให้ผู้ชายคนที่เคยว่าฉันว่าเป็นยายดอกหน้าวัวเนี่ยหลงรักฉันให้ได้
ผมรักคุณนะขอจัน
เธอต้องการทำให้เจ้าทีหลงรักเธอใช่ไหม
แล้วถ้าฉันตอบว่าใช่อะ
วิธีที่ทำให้เจ้าทีตัดใจจากเธอจริงๆผมต้องการให้เธอรักผมครับ
ไม่ว่าพี่จะทำอะไร ผมก็ไม่มีวันเลิกรักเขาได้
ที่คุณต้องการจะจ้างให้ฉันเลิกยุ่งกับคุณทีอย่างนั้นเหรอ
ฉันจะจ้างให้เธอแต่งงานกับฉันต่างหาก
มาเจอฉันที่บ้าน ตอนเนี้ย พ่อกับแม่ฉันไม่อยู่
พี่เองก็ไม่ต่างจากพวกผู้หญิงกลางคืนที่เอาตัวเข้าแลกเพื่อได้เงินมาใช้จ่ายอย่างสบาย
เสแสร้งทำตัวเป็นคนดีหวังเกาะคนรวยเขาคิดจะรวยทางลัดละสิ
ไฟอย่างคุณ มันต้องคู่กับน้ำมันอย่างผม
ผมไม่คิดเลยนะ ว่าพี่จะใช้วิธีสกปรกแบบนี้
แล้วที่แกมีกินมีใช้มีชีวิตสุขสบายไม่ใช่เพราะแกมีเงินหรอกเหรอ
ทำไมคุณถึงเลวได้ล้ำลึกขนาดนี้
ฉันยังเลวได้มากกว่านี้อีก